สวัสดีค่ะ อยู่กับเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกร อันนี้คือเพจเอ่อน่าจะเป็นสิริมงคลไหม <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ อาจารย์จะมาเล่าเรื่องตำนานของดอกโบตั๋น ดอกไม้ที่มีมนตรา มีเสน่ห์ตรึงตราตรึงใจนะคะ อาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์เล่าบ่อยๆเอาตุ้มหูจะยาวไปไหนเนี่ยอืมไม่เป็นไรยาวไม่เท่ากันอีกต่างหาก สงสัยเจ้าของก็ตั้งจิตตั้งใจทำอ่ะดูตุ้มหูไปก่อนนะคะ ตอนนี้อาจารย์จะมาเล่าแบบนี้ค่ะ อาจารย์เล่าหลายคลิปมากๆ เล่าเล่านานมาก เล่ามาหลายปีแล้วจะหกเจ็ดปีแล้วบางที่อาจารย์เล่าเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เล่าเรื่องเดิมๆ ก็จะบอกว่าในความรู้สึกของอาจารย์ใน sixth sense ของอาจารย์ แล้วอาจารย์เคยได้ฟังคลิปคลิปหนึ่งนานมาก ตอนนี้พยายามค้นหาหาไม่เจอมันเหมือนแบบเป็นตำนานดอกโบตั๋น มันขึ้นมาแล้วอาจารย์ฟังปุ๊บอาจารย์บอกเฮ้ยเจ๋งอะอย่างนี้เหรออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วตั้งแต่นั้นมาอาจารย์ก็เอาตำนานเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟัง เขาบอกว่าในสมัยในสมัยโบราณเลย ก็จะมีพระราชวังต้องห้าม ในพระราชวังนี้ก็จะมีฮองเฮา มีนางสนมเป็นหมื่นๆองค์เลย บางองค์เนี่ยบางสนมบางคนเนี่ยไม่เคยลิ้มรสหรือได้เจอเจอกษัตริย์เลย หรือฮ่องเต้นั่นเอง บางคนรอจนหงำเหงือกกันไปข้างนึงเลยทีเดียว ก็มีอยู่สนมนางหนึ่งนางก็สะสวยเอาเรื่องอยู่ แต่เหมือนเป็นม้านอกสายตา คืออยู่ในตำแหน่งในเกินไปค่ะ เลยอยู่ไม่ถึงพระองค์เลยไม่รู้จัก ก็ได้แต่นั่งวิงวอนขอพรต่อองค์เทพเทวาว่าโอ้เนี่ยนะ ฉันอุตส่าห์เข้าวังมาแล้ว แต่ปรากฏว่าทำไมฮ่องเต้ไม่เคยเสด็จมาหาเลย ไม่เคยได้ทำหน้าที่ของสนมเลยอยากให้พระองค์เสด็จหันมามองฉันบ้าง อารมณ์ประมาณอย่างนี้ค่ะ ด้วยข้างบนก็เริ่มแอบมองก็สงสารผู้หญิงคนนี้จังเลย วันหนึ่ง ในวนอุทยานบนสวงสวรรค์ดาวดึงส์ก็มีดอกไม้ชนิดนี้แหละค่ะ เราที่นู่นอ่ะเขาเรียกว่าเป็นดอกไม้มหาเสน่ห์ ดอกไม้แห่งมนตราอ่าเขาก็เหมือนแบบว่า อืม ได้เธอวิงวอนมาสักขนาดนี้เดี๋ยวฉันช่วย เขาก็เลยดีดปึ้งเมล็ดค่ะ ดีดเมล็ดปึ้งลงมายังตำหนักของผู้หญิงคนนั้น เอ่อสนมคนนั้นก็ แสงอะไรวาบลงมา พอมาดูปุ๊บ เฮ้ย เป็นเมล็ดพันธุ์ ก็เลยเหมือนว่าประคบประหงมแล้วก็ดูแลนะคะ ปรากฏว่าเมล็ดพันธุ์ก็เติบโตออกมาแล้วออกดอกบานสะพรั่งเป็นดอกแบบนี้ แต่ดอกตอนนั้นคือดอกสีชมพู เป็นดอกสีชมพูแบบนี้บานสะพรั่งสวยเป็นพุ่มใหญ่มากเลย โอ้โห ผู้หญิงคนนี้ก็แบบว่าสนมคนนี้ก็ตื่นเต้นมากเลย เฮ้ย ฉันต้องส่งเทียบเชิญส่งเทียบเชิญหาฮ่องเต้ให้ฮ่องเต้มาหาฉันก่อน ปรากฏว่าก็ส่งเทียบเชิญไปหา เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อาจารย์ลิตา เอ่อ ไม่ใช่อ่ะ ที่ที่ที่เป็นคนที่เอ่อ ขันทีเออส่งเทียบเชิญไปหาขันทีให้ขันทีไปเชิญฮ่องเต้พามาชมวนอุทยานมาชมสวนนั่นแหละค่ะ ปรากฏว่าฮ่องเต้ก็บอกคนนี้ฉันไม่รู้จักนะ ยังไงเข้าวังตั้งแต่ตอนไหนอะไรประมาณนี้เหมือนพระองค์ก็แอบจะหงุดหงิดหน่อยๆว่า อาจจะไม่สวยหรืออาจจะอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่อยากมาหรอกแต่ขันทีอ่ะก่อนที่จะเทียบเชิญก็มาดูก่อนว้าวดอกอะไรมันจะสวยงามขนาดนี้ในตำหนักอื่นไม่มีเลยนะแล้วฮ่องเต้ก็โปรดปรานการชมวนอุทยานด้วยก็เลยบอกฝ่าบาทฝ่าบาทไปเถอะฝ่าบาทเสด็จเถอะแล้วฝ่าบาทจะไม่เสียพระทัยเลยมีชารสเลิศด้วยอ่าอาจารย์ใส่อรรถรสเข้าไปอีกปรากฏว่าฮ่องเต้ก็บอกอืมเดี๋ยวถ้าฉันไปแล้วมันไม่ไม่จริงอย่างที่เธอว่านะนะเห็นดีกันอ่าสรุปพระองค์ก็ยกขบวนไปเลยค่ะยกขบวนไปกันเยอะเลยพอไปถึงปุ๊บทุกคนก็ตะลึงตึงๆเลยค่ะแบบเฮ้ยดอกอะไรมันจะสวยขนาดนี้ทั้งใหญ่ทั้งกลีบบอบบางแถมสวยงามเหลือเกินพระองค์ก็โอ้โหปลื้มปิ่มมากเลยก็นั่งชมวนอุทยานโอ้ยอารมณ์ดีก็ไปบ่อยๆค่ะ ข่าวก็กระชอนไปถึงตำหนักอื่นไหนแกไปดูสินางสนมคนนี้เขามีของดีอะไรทำไมฝ่าบาทเสด็จเสด็จจังเลยฉันอยากให้เสด็จมาหาฉันบ้างก็เกิดการขโมยเมล็ดพันธุ์ค่ะพอไปเห็นปุ๊บว่าเฮ้ยเขามีดอกไม้องค์หญิงองค์หญิงเพคะเขามีดอกไม้เพคะดอกไม้ใหญ่เวอร์มากและสวยมากเลยแกไปขโมยมาสรุปทุกคนก็ไปแห่กันขโมยเมล็ดพันธุ์มาแต่ความ Amazing อยู่ตรงนี้ค่ะพอเขาขโมยมาได้เสร็จปุ๊บเริ่มปลูกในตำหนักของแต่ละคนดอกออกมาคนละสีค่ะคุณขาเมล็ดพันธุ์เดียวกันแต่ออกมาคนละสีบางคนก็ออกมาเป็นสีแดงบางคนก็ออกมาเป็นสีขาวบางคนก็ออกมาเป็นสีส้มบางคนก็ออกมาเป็นสีฟ้า บางคนก็ออกมาเป็นสีชมพูโอ้โหทีนี้พระราชวังของพระองค์ก็บันเทิงเริงใจเลยสิคะฝ่าบาทก็เสด็จตำหนักนู้นตำหนักนี้ก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โห happy ending ก็มีคำถามว่าอ้าวเมล็ดพันธุ์เดียวกันแต่ทำไมมันออกคนละสีอย่างนี้ล่ะก็อยากจะบอกไงคะว่ามันเป็นดอกไม้สวรรค์ไงคะคุณมันเป็นดอกไม้สวรรค์ดังนั้นถ้าใครปลูกจิตใจยังไงนิสัยพฤติกรรมของคุณยังไงดอกจะออกมาตามจิตใจของคุณอาจารย์ก็เลยบอกว้าเก็ตเลยเข้าใจเลยนะคะว่าถ้าวันหนึ่งอาจารย์จะมาเล่นเกมนะว่าดอกไม้ทั้งหมดห้าสีเนี่ยคุณเลือกสีอะไรเออ คิดเลยนะคิดเลยว่าดอกไม้ห้าสีนี้คุณเลือกสีอะไรเดี๋ยวอาจารย์จะมาเฉลยให้ฟังกันยาวๆเลยนะวันนี้พูดเรื่องโบตั๋นก็พูดกันไปยาวๆเลย ไหนใครเลือกสีฟ้า เขียนเลยเขียนเลยใครเลือกสีฟ้าเขียนมาเลยค่ะ อ่ะไหนใครเลือกสีส้มเขียนเลยค่ะเขียนเลยนะคะ ไหนใครเลือกสีขาว เขียนใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ใครเลือกสีแดงเขียนใต้คอมเมนต์เลยนะอย่าโกงนะ และใครเลือกสีชมพูนี้ เขียนใต้คอมเมนต์ค่ะ ทั้งหมดห้าสี เขียนหรือยังเขียนก่อนนะอย่าโกงนะถ้าไม่งั้นอาจารย์ทายไม่ถูกนะคะนี่คือนิสัยของคุณนะเขียนก่อนรู้ไหมคะว่าอาจารย์เลือกสีอะไรเอ่ย ถามซิอาจารย์เลือกสีอะไรเอ่ย เลือกไม่ถูกอะบอกตรง เลือกไม่ถูก แต่ถ้าให้อาจารย์เลือก อาจารย์เลือกสีแดงเจ้า เพราะอะไรคะ นี่ เวลาขึ้นหัวปุ๊บ เด่นเป็นตางานกว่าใครเลยฮองเฮามาแล้ว <laughs> นะคะอ่ะมาเลือกได้แล้วใช่ไหมเลือกได้แล้วมาไขปริศนากันนะ ใครก็ตามนะคะที่นำดอกโบตั๋นไปปลูกแล้วออกเป็นดอกสีฟ้า แปลว่าคุณเป็นคนที่มีมุมมองที่ทันสมัย มีความสมัยมีความเอ่อเขาเรียกว่าไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นหรือจำเจกับอะไรจนมากเกินไปคุณเปิดรับในทุกๆเรื่องอะไรติดผมคุณเปิดรับไอเดียใหม่ๆคุณเปิดรับเรื่องราวใหม่ๆคุณอยู่ฝ่ายไอทีเอาตรงๆถ้าคุณเลือกดอกสีฟ้าคุณเป็นคนที่จิตใจดีแต่ แต่ไม่ได้ยอมคนนะคะคุณเป็นคนที่ไม่ยอมคนนะคะถ้าใครดีด้วยคุณดีตอบใครร้ายมาจัดเลยค่ะบอกเลยว่าสีฟ้ามันเป็นสีแห่งท้องฟ้ามันเป็นสีที่ ธรรมชาติมากๆแต่เขามีความเฉลียวฉลาดมีเสน่ห์ดึงดูดเร้าใจแต่แอบดื้อรั้นดันทุลังอยู่นิดๆดังนั้นถ้าใครเลือกสีฟ้าคุณมีนิสัยแบบนี้นะอาจารย์ดีใจด้วยเพราะคุณสามารถเข้าพวกได้หมดเลยคุณไม่นอกกรอบเลยคุณสามารถเนียนกลืนแล้วก็ มีเสน่ห์ในรูปแบบสไตล์ของคุณเองมีมีจริตจักร้านมีความชอบของคุณส่วนตัวเองนะคะมามาดูใครเลือกสีสีส้ม สีส้มหรือสีเหลืองใครเลือกสีนี้บ้างเอ่ย อ่าถ้าใครเลือกสีส้มหรือสีเหลืองนะคะอาจารย์บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ออกจะยึดแนวยึดมั่นถือมั่นนิดนึงจะเป็นคนที่เชื่ออะไรยากหน่อยเป็นคนที่เหมือนแบบถ้าเชื่อแล้วเชื่อเลยแต่ถ้าไม่เชื่อก็ออกจะดันทุลังนิดนึงแล้วเปิดใจยากมากเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจกับอะไรอะไรมากนักนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นคนโง่นะเป็นคนฉลาดเลยล่ะฉลาดล้ำลึกเลยล่ะแล้วก็ชอบสั่งชอบสอนเป็นคนที่เหมือนจะกลุ่มครูบาอาจารย์อะเป็นเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ในหลายๆเรื่องดังนั้นความที่คุณรู้มากนี่แหละค่ะก็เลยทำให้คุณกลายเป็นคนรั้นเป็นคนดื้อแล้วไม่เชื่อใครเพราะคุณมักจะเรียนรู้ด้วยตัวคุณเองศึกษาด้วยตัวคุณเองโดยที่ไม่โดยที่ไม่ได้เชื่อคนอื่นอย่างเดียวอันนี้เป็นข้อดีของคุณแต่ข้อเสียของคุณก็คือระวังจะเป็นโสดเป็นม่ายนะด้วยความที่คุณแบบเลือกเยอะอืมคุณอาจจะเลือกเยอะไปหน่อยหรือแบบว่ามาตรฐานเยอะเกินอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณมีสีเหลืองนะคะแม่นไม่แม่นอย่ามาด่าอาจารย์นะอาจารย์เอาตาม sixth sense นะคะแต่ขอให้มันแม่นเนาะ มาใครเลือกสีขาวคะสีขาวบริสุทธิ์ผุดพองจริงหรือเปล่าเออสีขาวไม่มีเล่ห์เหลี่ยมจริงหรือเปล่าอันนี้จริงไหมไม่จริงอาจารย์พูดตรงนี้เลยศาสตร์อื่นเขาบอกว่าอุ้ยสีขาวบริสุทธิ์ดุจแม่ชีไม่เลยค่ะสีขาวนะคะเป็นกลุ่มตระกูลเห็นนางเงียบเงียบแต่ฟาดเรียบนะคะ <laughs> อาจารย์บอกเลยพูดภาษาบ้านๆสไตล์อาจารย์เลยแรดเอาเรื่อง <laughs> อย่าโกรธนะคำว่าแรดในมุมมองของอาจารย์ก็คือนางร้ายนางแรง แต่นางไม่ได้มั่วเออบอกเลยว่านางแกร่งนางเก่งนางเก่งนางมีเล่ห์เหลี่ยมนางมี เขาเรียกว่า หลบหลบหลีกรู้หลบเป็นหลีกอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะสีขาวดูเหมือนขาวบริสุทธิ์เหมือนจะเป็นอะไรที่ไม่มีพิษไม่มีภัยแต่เปล่าเลยนะคะใครที่เลือกดอกสีขาวบอกเลยว่าคุณมีพิษมีภัยคุณน่ะเจ้าแม่ตัวจริงเลยล่ะเพราะบอกเลยว่าคุณตัวเล่ห์เหลี่ยมสร้างภาพเก่งมากๆเลยคือถ้าคุณทุกข์คุณไม่บอกใครเลยแต่ถ้าคุณสุขคุณก็เหมือนแบบอืมนะให้โลกรู้ไปเลยอาจารย์จะบอกเลยว่าการสร้างภาพคำนี้ที่อาจารย์นำมาใช้บอกเลยว่าเป็นคำที่ดี เพราะถ้าสมมติเราไม่สร้างภาพดีๆออกไปให้คนเห็นน่ะทุกคนก็จะเห็นแต่เราทุกข์เราทุกข์พอมาดูคลิปเราทีไรก็ร้องไห้ตามเราแบบเนี้ยดังนั้นช่วยสร้างภาพดีๆให้เขาเห็นดีกว่าดังนั้นอาจารย์จะบอกเลยนะคะว่าถ้าอาจารย์พูดว่าคุณนี่สร้างภาพเก่งนะคุณต้องยิ้มเลยนะยิ้มปากกว้างเลยว่าเฮ้ยเราเป็นคนดีเว้ยเราสร้างภาพเราไม่อยากให้คนอื่นทุกข์กับเราดังนั้นใครก็ตามที่เลือกสีขาวอาจารย์บอกเลยนะคะว่าคุณเนี่ยนิ่งๆนะแต่ลึกๆคุณแม่งโคตรฉลาดเลย คุณแม่งสุดยอดเลยอาจารย์พูดเลยบอกว่าคุณมันสุดยอดจริงๆคือเรียนรู้ก็ไวฉลาดก็ฉลาดหัวดีหัวแหลมแต่ไม่แสดงออกไม่โผงผางไม่โฉงฉางให้ใครเห็นให้ใครรู้นะคะดีนะคะอาจารย์บอกว่าดีนะ อ่ะมาทีนี้ใครเลือกสีชมพูบ้างคะสีชมพูใครเลือกบ้างอันนี้ดีของจริง อันนี้หวานของจริงถ้าใครเลือกสีชมพูอาจารย์บอกเลยคุณคุณเหมือนเด็กน้อยอ่ะคุณเหมือนเบบีเหมือนเด็กประถมอ่ะคุณพร้อมจะเรียนรู้ทุกอย่างแล้วคุณก็พร้อมจะปรับตัวทุกอย่างแล้วจินตนาการของคุณก็หลุดโลกมากเลยเหมือนเด็กอยู่ตลอดเวลาหลายๆครั้งแต่หลายๆครั้งคุณเหมือนเด็กดื้อด้วยนะคุณก็มีความทั้งดื้อรั้นมีความอ่อนหวานอยู่ในตัวคุณสีชมพูเป็นสีที่มีความวิปริตมากที่สุดเลยเหมือนรวมทุกสีมาอยู่ในตัวคุณเลยถ้าใครเลือกสีชมพูอาจารย์บอกเลยว่าคุณแรงก็ได้เบาก็ได้โง่ก็ได้ฉลาดก็ได้นิ่งก็ได้ซัดเปรี้ยงก็ได้คุณเป็นได้หมดหลากหลายจริงๆดังนั้นถ้าใครเลือกสีชมพูก็ดีใจด้วยนะคะเพราะว่าคุณหลากหลายจริงๆค่ะมาถ้าใครเลือกสีแดงนี่สีเดียวกับอาจารย์โมเดลเลยเป็นเหมือนอาจารย์เดียวเลยค่ะ <laughs> รั่วๆเมาเมามึนๆไปกันเลยค่ะสีแดงมันเป็นสีที่อาจารย์บอกเลยว่ามันโดดเด่นมากที่สุด ชอบทำตัวเด่นเออเหมือนอาจารย์เลยเนี่ยเป็นไงเด่นไม่เด่นดูซะก่อนนะเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบอาจารย์บอกเลยไม่ชอบหรอกค่ะเล็กๆหรือปกติเหมือนชาวบ้านชาวช่องไม่ชอบค่ะชอบทำอะไรให้มันประหลาดประหลาดให้มันแหกกฎทุกกฎนี่แหละค่ะเขาบอกซ้ายอาจารย์ไปขวา <laughs> ก็จะบอกว่าสีแดงนะคะเป็นสีที่มีเสน่ห์ที่สุดในบรรดาสีทั้งหมดเพราะคุณเป็นคนที่เข้าพวกที่สุดคุณดูเหมือนลัดเหมือนเหมือนแรงเหมือนจัดจ้านเหมือนจ๊ะจ๋าเหมือนเปรี้ยวเหมือน เหมือนสุดๆอะแต่เอาเข้าจริงๆคุณเป็นคนที่โคตรจริงใจเลย อาจารย์บอกเลยคุณแม่งโคตรจริงใจเลยใครก็ตามที่เลือกสีแดงคุณเอาเกมนี้ไปเล่นกับเพื่อนได้เลยนะถ้าคุณอยากจะได้เพื่อนที่แบบจริงใจกับคุณแล้วก็ดีจริงๆดีโดยเนื้อแท้เขาต้องเลือกดอกสีแดงถ้าเขาเลือกดอกสีแดงนั่นแปลว่าเขาพร้อมจะปกป้องคนอื่นเขาพร้อมที่จะแคร์ความรู้สึกคนอื่น ดูเหมือนร้อนแรงดูเหมือนเอาเรื่องดูเหมือนบู๊ดูเหมือนแบบไม่แคร์ใครแต่บอกเลยเนื้อไทยเนื้อในลึกๆเขาโคตรดีเลยอาจารย์พูดเลยเพราะตัวอาจารย์เองนี่แหละค่ะเป็นคนแบบนั้นแล้วหลายๆครั้งคุณเห็นไหมว่าอาจารย์จะโดดเด่นมากๆจะไม่อายที่จะทัดดอกไม้ไม่อายที่จะแต่งตัวสวยๆไม่อายที่จะใส่ชุดเอาใหญ่ไปเดินทั่วเมืองอ่ะเออมีแต่คนทักอาจารย์ไปไหนมาคะ <laughs> ไปทำงานค่ะแต่อาจารย์แต่งซะอย่างกับจะไปงานแฟนซีเออนี่แหละค่ะดังนั้นนะคะอาจารย์บอกเลยนะดอกโบตั๋นสำคัญมากๆอาจารย์ลิตานะคะได้แนวความคิดนี้ปรากฏว่าเราก็ไปที่ร้านค่ะร้านเขาจะมียกช่อค่ะสีส้มก็สีส้มสีแดงก็สีแดงสีขาวก็สีขาวแล้วสรุปว่าเดี๋ยวนะคะคุณลูกศิษย์ค่ะอย่าเพิ่งโทรมานะคะตอนนี้อาจารย์อัดคลิปอยู่ก็จะบอกว่า ถ้าอาจารย์ลิตาก็เลยไปปรึกษาที่ร้านว่าคุณพี่ขาหนูซื้อทุกสีค่ะห้าสีแต่คุณพี่ช่วยแกะมาแล้วเสียบใหม่ให้ได้ไหมเขาบอกน้องมันทำยากนะคะไม่เป็นไรค่ะคุณพี่อาจารย์ยอมจ่ายตังค์อาจารย์ยอมจ่ายตังค์เพิ่มเพื่อที่ว่าจะให้ลูกศิษย์ได้ซื้อหนึ่งช่อแต่ครบห้าสีเพราะบอกเลยว่าเวลาที่เขาแกะออกเนี่ยเขาจะต้องเอากาวอัดเข้าไปใหม่ซึ่งมันแกะยากมากๆเพราะเขาเชื่อมกาวอยู่เขาต้องเลาะกาวออกแล้วก็ดึงออกซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหเสียหายหลายช่อมากๆเพราะเด็ดปุ๊บดอกกระจายก็พูดกันตรงๆภาษาบ้านๆนี่แหละค่ะปรากฏว่าต้นทุนเราก็เตลิดแต่เราไม่สนค่ะเราต้องการให้ของดีๆกับลูกศิษย์เอาเป็นว่าช่อนี้นะคะห้าร้อยบาทค่ะช่อนี้ห้าร้อยบาทส่งฟรีนะคะแต่ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วชอบอาจารย์นะต้องกดถูกใจให้อาจารย์ก่อนแล้วอาจารย์จะแถมอันนี้ให้คุณค่ะ ยันของอากงเซียนแปะบอกเลยปกติยันนี้นะคะให้บูชาสองร้อยบาทนะแต่ถ้าสมมติคุณสั่งดอกโบตั๋นดอกไม้มหาเสน่ห์ดอกไม้แห่งมนตรานี้แล้วก็คุณรับยันนี้ไปด้วยเลยค่ะ นี่อาจารย์ให้เฉพาะนะแล้วบอกเลยนะว่าดอกโบตั๋นที่อาจารย์สั่งล็อตนี้มาเนี่ยมันจะหมด มันเหลืออีกกี่อีกกี่ร้อยช่อเองนะถ้ามันหมดแปลว่าอาจารย์ต้องลบคลิปนี้ทิ้งนะ เพราะว่ามันจะไม่มีแต่ถ้าสมมติว่าปีหน้าอาจารย์ยังสามารถสั่งดอกแบบนี้ได้อีกโอเคเราก็ทำกันต่อไปเลยยาวๆกันไปเลยนะคะแต่ถ้าดอกหมดอาจารย์ก็ต้องต้องบอกลูกศิษย์ว่าเฮ้ยดอกมันหมดทำไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นถ้าเห็นคลิปนี้อย่าอย่าลีลานะคะเพราะว่าเฉพาะตัวนี้ก็สองร้อยแล้วนะตัวนี้ห้าร้อยอาจารย์ให้ประกบกันไปเลยจ่ายแค่ห้าร้อยบาทอะอาจารย์บอกเลยว่าคุณได้ยิ่งกว่าได้อีกเป็นของขวัญปีใหม่ไปเลยแล้วกันนะคะเอาเป็นว่ายันนี้นะคะเป็นยันพุทธกงของอากงเซียนแปะนะคะถ้าใครไม่รู้จักอากงเซียนแปะให้ search เข้าไปใน Google เลยค่ะ อากง search คำว่าอากงเซียนแปะคุณจะเจอประวัติของท่านอากงเซียนแปะคือใครอากงคือชินแสที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนานมาแล้วท่านเสียชีวิตไปนานแล้วค่ะแล้วท่านได้ทิ้งยันตัวนี้เอาไว้ยันตัวนี้ลูกศิษย์ลูกหาเรียกว่ายันฟ้าประทานพรหรือวันหรือยันหูกันไฟนั่นเองค่ะหูกันไฟตัวนี้นะคะป้องกันปรับเปลี่ยนแก้ไขฮวงจุ้ยทุกอย่างเลยเอาไปแปะตรงบริเวณประตูหน้าบ้านแปะได้กับกระจกไม้อลูมิเนียมแต่ไม่แนะนำให้แปะกับปูนนะคะแล้วอย่าแปะสูงแปะในระดับสายตาถ้าเราเดินเข้าบ้านให้อยู่ในระดับสายตาเข้าไว้บอกเลยว่ายันนี้จะปรับแก้ฮวงจุ้ยบ้านให้คุณและจะดึงดูดหลายๆสิ่งเข้าบ้านคุณความมั่งคั่งร่ำรวยมาแน่นอนเพราะอาจารย์แปะอยู่นะและที่สำคัญป้องกันภูตผีปีศาจด้วยนะคะถ้าใครสนใจอาจารย์บอกเบอร์ไว้แล้วกันให้ติดต่อกับคุณบีคนเดียวนะคะอาจารย์บีคนเดียวนะศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า สามค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม อาจารย์บีนะคะบอกอาจารย์บีว่าอาจารย์บีขาสั่งดอกโบตั๋นกับยันหนึ่งชุดต้องพูดแบบนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะลงคลิปนี้ไว้นะคะถ้าใครสนใจทักได้เลยนะคะขอมีจำนวนจำกัดนะคะถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะแล้วเข้าไปติดตามผลงานได้ที่เพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรและเพจตำราโบราณกับอาจารย์มังกรเพจขายของคือเพจสิริมงคลนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ